อาจารย์เจนขอนำเสนอ กงล้อหมุนเรียกทรัพย์ ทำจากทองเหลืองแท้ นำเข้าและผ่านพิธีที่วัดดังในฮ่องกง กงล้อหมุนเรียกทรัพย์ บรรจุคำที่ทรงพลังทั้งสี่คำ เรียกทรัพย์ เรียกสมบัติ เรียกโชคลาภ เพิ่มพูนความมั่งคั่ง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ สนใจติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากความฝัน โชคนะคะ ที่คุณนั้นนะคะ อาจจะเผอิญว่าไปได้ยินใครพูดถึงเรื่องของความฝัน คุณอาจจะเอามาตีความเองได้ รวมถึงนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หากมีการเดินทางไปยังสถานที่ ไปยังร้านอาหาร ไปยังห้างสรรพสินค้า ไปยังจังหวัดที่เราไม่เคยไป ลองไปเสี่ยงโชคดู ไม่ว่าจะเสี่ยงกับเพศหญิงหรือเพศชาย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ เอาเลขความฝันของคุณไปเล่นด้วย สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือสีเทาและสีฟ้า วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือวันอังคารและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือเลขหนึ่ง เลขสี่ และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญกับคนด้อยโอกาส และคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นโชคจากเพศหญิงค่ะ อาจจะเป็นเพศหญิงที่อายุมากกว่าคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ได้ อาจจะเป็นเพศหญิงเป็นเพื่อนที่ทำงาน เป็นญาติพี่น้อง เป็นนะคะ บุตรหลานหรือบริวารก็ได้ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เลขจากพวกเขา หรืออาจจะฝากพวกเขานะคะไปซื้อหาลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะยังไม่ได้เลขค่ะ และฝากใครไม่ได้ ก็ไปหาคนขายลอตเตอรี่นะคะ ที่เป็นเพศหญิง ก็สามารถช่วยให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมีโชคได้ ส่วนเลขที่จะเสี่ยงไม่ต้องคิดมากค่ะ ก็พยายามนะคะ ที่จะเห็นเลขอะไรบ่อยๆ สังเกตดูและเอาเลขนั้นไปเสี่ยง แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เอาเลขจากเพศหญิงนั่นแหละค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ นั่นก็คือสีเขียวและสีส้มค่ะ วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือวันจันทร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือเลขสาม เลขห้า และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงหกโมงเย็น เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญใส่บาตรอาหารคาวหวาน รวมถึงการเติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคนะคะ ที่คุณนะคะซื้อตามเลขของคนอื่น ดังนั้นสังเกตง่ายๆค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารห้ามคิดเลขเองเด็ดขาดนะคะรวมถึงนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไปคำนวณเลขเอง มีสูตรคำนวณเอง มีเกณฑ์ที่จะเคลื่อนค่ะ งวดนี้ทำสมองให้ว่างซื้อตามคนอื่นเขาจะดีกว่า เพราะคุณนั้นจะได้โชคจากคนรอบตัวนั่นเองค่ะ การซื้อหาลอตเตอรี่ก็เช่นกัน ผู้ที่เกิดวันอังคารสามารถที่จะซื้อได้กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือสีชมพูและสีม่วงค่ะวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลขหนึ่ง เลขสี่ และเลขศูนย์ค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญบริจาคเสื้อผ้า บริจาคของที่ไม่ใช้แล้ว หรือนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียและชำรุดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคจากลางสังหรณ์ของตัวคุณเอง เลขเดิมๆเลขเก่าๆที่ผู้ที่เกิดวันพุธชอบเล่น ก็สามารถนำมาเสี่ยงได้ และผู้ที่เกิดวันพุธจะมีโชคจากเพศเดียวกันกับคุณค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีดำและสีขาว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันพุธและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลขสอง เลขสี่ และเลขหกค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่สองทุ่มจนถึงสามทุ่มค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ เน้นให้ผู้ที่เกิดวันพุธทำบุญกับผู้สูงอายุและบรรพบุรุษค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากเพื่อนเก่าค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะ สถานที่เก่าๆ บางคนไปทำบุญนะคะ ที่วัดที่เราเคยไป บางคนกลับไปนะคะ เอ่อ บ้านเดิมที่เราเคยอยู่ บางคนกลับไปเดินทางไปเยี่ยมนะคะ จังหวัดที่เราเคยไปเรียนหนังสือ เคยไป เอ่อ อยู่อาศัย เคยไปทำงาน หรือกลับไปที่ทำงานเก่าไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ที่เราไปอยู่ในบรรยากาศเก่าๆ หรือการที่เราไปเจอนะคะ มิตรสหายเก่าๆ ญาติพี่น้องที่เรารู้จัก หรือคุ้นนะคะ และเคยสนิทด้วย จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมากค่ะในช่วงนี้ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้คือสีชมพูและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลขสาม เลขหก และเลขศูนย์ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทำบุญกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคจากเบอร์มือถือของตัวคุณเอง รวมถึงวันเดือนปีเกิดเลขอายุของคนรักของคุณ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็ให้เล่นวันเดือนปีเกิดนะคะ หรือเลขอายุของคุณพ่อคุณแม่ที่คุณสนิทด้วยก็ได้ การเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ให้เสี่ยงโชคกับเพศเดียวกันกับคุณจะดีมากๆ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีขาวและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลขห้า เลขเจ็ด และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงหกโมงเย็น เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญกับเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคนะคะ สิ่งของการทำบุญให้ทุนการศึกษา หรือแม้กระทั่งนะคะ การทำบุญโรงพยาบาลเด็กก็ได้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคจากเพศชายค่ะ รวมถึงนะคะ เป็นโชคจากคนที่อายุมากกว่าคุณ และที่สำคัญการเสี่ยงโชคกับเพศชาย ก็ทำให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะมีโชคค่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าใครคิดเลขไม่ออกให้เล่นเลขรหัสลับของคุณ เลขที่คุณนั้นนะคะ ชอบเล่น เลขลับนะคะ ที่คุณนั้นนะคะ เอาไว้เป็นรหัส เอ ที เอ็ม นะคะ รหัสอีเมลต่างๆก็ได้ ลองนำมาเล่นและไปเสี่ยงกับเพศชายดูรับรองว่ารวยค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีดำและสีเหลือง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันจันทร์และวันพฤหัส เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลขสอง เลขสาม และเลขหก ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทำบุญนะคะ โดยการเติมน้ำมันตะเกียง การให้อาหารปลา หรือแม้กระทั่งนะคะ การช่วยเหลือสัตว์ด้อยโอกาสค่ะ โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้